สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการบวกเศษส่วนนะคะ โดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เนื้อหาตัวนี้จะเป็นเนื้อหาของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ โดยการที่หนึ่งส่วนสองนะคะ เราทำสองให้เท่ากับสิบนะคะ เราก็ต้องนำห้าส่วนห้าคูณทั้งตัวเศษและก็ส่วนนะคะ ห้าส่วนห้านะคะ บวกด้วยสองส่วนสิบ นะคะ จากนั้นนำเศษคูณเศษค่ะ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า สองคูณห้าได้สิบนะคะ จากนั้นบวกสองส่วนสิบ จะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ คือส่วนเป็นสิบก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนสิบนะคะ เจ็ดส่วนสิบนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วสามารถตอบได้เลยนะคะะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งคำตอบไปให้คุณครูดูในแชทข้อความนะคะ ในในกลุ่มของพวกเราค่ะ ลองดูกันนะคะ อ่ะ อ่ะข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ สองส่วน ห้า บวก สามส่วนสิบ นะข้อที่สองค่ะ สามส่วน หก บวกด้วย สี่ส่วนสิบสอง การบ้านสองข้อนะคะ ให้นักเรียนส่งให้คุณครูดู